อ่าขณะนี้นะครับกำลังเดินทาง มาช่วยกันดับไฟป่า ไม่
มุกไป
ไม่รู้คนใจร้ายที่ไหนครับมา จุดป่านะครับ
ตาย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 
เราก็มาช่วยกันดับไฟนะครับวันนี้
คนไว้ก็
โอ้ยมันไหม้มากเลยนะครับตอนนี้
นี่ที่ตอกไว้หมดเลย
ฮะ โอ้โหนะนี่เป็นดับขึ้นไหนไหนมันวะเนี่ย
โอ้โห
ขึ้นนู่นไหนอะไร
ดับแล้วครับข้างข้างในข้างบนดับไปแล้ว แต่ตรงนี้แหละครับเหลือจุดตรงนี้นิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะช่วยกันดับนะครับให้หมด
หลายคนขนาดนั้นนะ
ภายในคืนนี้ นี่ครับ
ให้ขึ้นได้ให้วงจรนี่
เอาเยอะเลย
ฤดูกาลหน้าแล้ง ขาดฝนเมื่อไหร่ไฟป่ามักจะมาเยือน อาจจะไม่ใช่ไฟป่าก็ได้ อาจจะเป็นคนมือบอนนะครับชอบจุดป่า นี่นะครับไม่ดี
คนหัวแล้วป่ะ
นี่ครับเห็นไหมครับ
ขึ้นค่อย
ลายกันละ
มันคนจุดไฟป่านะครับนี่ เยอะเลย
คุณนั่น
ลายมันก็ดับลายมันนะ อืมบุญเขาเขาใต้สองคนหนึ่งนะ
สวนไม่สักสักเจ้าอ่ะ
นะ
สวนไม่สักเจ้าอ่ะ
เออส่วนได้หมดเลยเจ้า
ดีแล้ว
นี่กันนี่ยังนี่นี่กันนี่